ในปี 2023 มี MV เพลงไอดอลมากมายที่ได้อัปโหลดลงบน YouTube และในคลิปนี้ก็มาดูกันว่า เพลงไหนจากวงอะไรที่มียอดวิวมากที่สุด ซึ่งในส่วนของปีที่แล้วผมก็เคยทำมาเช่นกัน ในคลิปนี้อาจจะขออภัยด้วยที่ไม่ได้พูดถึงเพลงแต่ละเพลงอย่างละเอียดเหมือนคลิปก่อนครับ ที่จริงในบรรดา MV ที่อัพลง YouTube ก็มี MV ของเพลงที่ไม่ได้อยู่ในปี 2023 และติดอันดับอีกด้วย ดังนั้นผมจึงตัดสินใจตัดมันออกไป เพื่อให้ได้มีแต่เพลงที่มันอยู่ในปี 2023 โดยคลิปนี้จะทำการจัดอันดับ 25 อันดับเช่นเดิม นอกจากนี้นั้นในอันดับเหล่านี้จะไม่มีวง Atarashii Gakko Baby Metal หรือ NiziU นะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็จะกลายเป็นศึกระหว่างวง Sachipi และ Sakamichi ไปซะงั้น โดยสถิตินี้นั้นจะเป็นยอดวิวของวันที่ 29 ธันวาคม ปี 2023 นี้ครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า อันดับที่ 25
Wake up call 目覚める時だね。人生を楽しむ時だね。
เป็นเพลง Wake Up Call Mezameru Toki ของวง Morning Musume ที่ได้อัปโหลดในวันที่ 19 กันยายน มียอดวิวอยู่ที่ 2,514,920 วิว อันดับที่ 24
今でも生き延びてた絶滅。
เป็นเพลงของวง ฮินาตะซากะ 46 เพลงรองจากซิงเกิลที่ 9 ของ member รุ่นที่ 4 ในเพลงชีราคาน โดยมีโชเงนจิโยโกะเป็น center เพลงนี้ถูกอัปโหลดในวันที่ 8 เมษายน และมียอดวิวอยู่ที่ 2,605,090 วิว อันดับที่ 23
君はもっとできる、今よりももっともっと。
ซิงเกิลที่ 16 ของ HKT48 และเป็นซิงเกิลสุดท้ายที่มียาบุกินาโกะอยู่ในเพลงที่มีชื่อว่า คิมิวะโมโตะเดกิรุ เพลงนี้นั้นถูกอัปโหลดในวันที่ 16 มกราคม และมียอดวิวอยู่ที่ 2,870,350 วิว อันดับที่ 22
好きかも。だからチューチューチューってしてチュー。
เป็นเพลงจากวง Not Equal Me ที่มีชื่อว่า Omowase Buriko โดยที่มีซูซูกิฮิโตมิเป็น center เพลงน่ารักน่ารักเพลงนี้ถูกอัปโหลดในวันที่ 29 กรกฎาคม และมียอดวิวอยู่ที่ 3,121,112 วิว อันดับที่ 21 เป็นเพลงหลักในซิงเกิลที่ 10 ของวงฮินาตะซากะ 46 ในเพลงที่มี MV แฟนตาซีอย่าง Am I Ready center ครั้งแรกของ member รุ่นที่ 3 อย่างคามิมุระฮินาโนะ เพลงนี้ถูกอัปโหลดในวันที่ 3 กรกฎาคม และมียอดวิวอยู่ที่ 3,151,900 วิว อันดับที่ 20
アイドルなんかじゃなければ好きだと伝えられるのに。
เป็นเพลงของ AKB48 ในเพลงหากฉันไม่ใช่ไอดอล ไอดอลนันกะจะนะคัตตะละ ที่เป็นการกลับมาเป็น center เพลงหลักอีกครั้งตั้งแต่ Teacher Teacher ของโอกุริยุย นอกจากนี้แล้วนั้น เพลงนี้เองยังเป็นเพลงสุดท้ายของ member หลายคนที่อยู่ในเซมบัสึอีกด้วย เพลงนี้ถูกอัปโหลดในวันที่ 26 สิงหาคม และมียอดวิว 3,205,309 วิว อันดับที่ 19
優しさを愛だと勘違い。
เพลงหลักซิงเกิลล่าสุดของโนกิสกะ46 ที่มีคู่ member รุ่นที่ 4 เป็น center อย่างคากิฮารุกะและเอนโดซากุระ ในเพลง Monopoly กับ MV ที่เป็นไปด้วยเหล่าพฤกษาที่ตระการตา เพลงนี้ถูกอัปโหลดในวันที่ 22 พฤศจิกายน และมียอดวิวอยู่ที่ 3,280,645 วิว อันดับที่ 18
好きになんかならなければよかったよ。好きにな
เป็นเพลงซิงเกิลที่ 9 ของฮินาตะสกะ46 อย่าง One Choice ที่มี center เป็นนิบุอาคาริ เพลงนี้ถูกอัปโหลดในวันที่ 27 มีนาคม และมียอดวิวอยู่ที่ 3,368,878 วิว ซึ่งก็ถือว่าผิดฟอร์มไปเหมือนกันกับเนินฟ้า เพราะนี่เป็นเพลงสุดท้ายแล้วในชาร์ตนี้ แตกต่างจากปีที่แล้วที่เพลงโบกุนันกะนั้นเป็นอันดับที่ 1 อันดับที่ 17
想像するのは当たり前の日常妄想だって。
เซจาคุโนะโบเดคุ เพลงรองจากซิงเกิลที่ 9 ของซากุระสกะ46 โดยเป็นเพลงของเหล่าเด็กๆ member รุ่นที่ 3 ของเนินขาว และมียามาชิตะชิซุกุเป็น center โดยใน MV ของเพลงนี้เราก็จะได้เห็นการแสดงสีหน้า และการแสดงออกทางอารมณ์ที่ยอดเยี่ยมของเหล่าเด็ก gen ใหม่ของซากุระสกะ MV เพลงนี้ถูกอัปโหลดในวันที่ 14 มิถุนายน และมียอดวิวอยู่ที่ 3,703,778 วิว อันดับที่ 16
誰も承認欲求強すぎてそんなにも
เป็นเพลงของซากุระสกะ46 อีกครั้ง ในเพลงหลักของซิงเกิลที่ 7 อย่างโชนินยกคิว ซึ่งเป็นการกลับมาเป็น center อีกครั้งของโมริตะฮิคารุ และเป็นครั้งแรกที่มีเหล่า member รุ่นที่ 3 อยู่ในเซมบัสึ อีกทั้งยังเป็นซิงเกิลสุดท้ายของ member รุ่นที่ 1 อย่างฮาบุมิซุโฮะและโกบายาชิยุยอีกด้วย เพลงนี้ถูกอัปโหลดในวันที่ 25 กันยายน และมียอดวิวอยู่ที่ 4,268,012 วิว อันดับที่ 15
と巡り合って僕は楽に。
เป็นของวงจากเซโตจิในซิงเกิลที่ 9 ของ STU48 ในเพลง อิคิโอซุรุโคโคโร โดยเป็นการเป็น center ของอิจิดะชิโฮะ เพลงที่เกี่ยวกับความรักที่ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป เราจะได้เห็น member ที่ทำการแสดงทั้งรอยยิ้มและน้ำตา ซึ่งเพลงนี้ถูกอัปโหลดในวันที่ 1 มีนาคม และมียอดวิวทั้งหมด 4,358,337 วิว อันดับที่ 14
君は何を後悔するのか。
เป็นซิงเกิลถัดมาจากอันดับที่แล้วกับซิงเกิลที่ 10 ของ STU48 ซึ่งเป็นซิงเกิลจบการศึกษาของ S ของวงอย่างทากิโนะยูมิโกะในเพลงคิมิกะนานิโอะโคไคซุรุโนกะ เป็นเพลงที่ให้กำลังใจในสิ่งที่ทำและไม่คิดที่จะเสียใจในภายหลัง เพลงนี้ถูกอัปโหลดในวันที่ 30 ตุลาคม และมียอดวิวอยู่ที่ 4,486,133 วิว อันดับที่ 13
に映るときめきを表す言葉夏まで
ซิงเกิลที่ 14 และเป็นเพลงฤดูร้อนของวง Equal Love ในเพลง นัตสึมะโตเปะ โดยการเป็นเซนเตอร์ของซาซากิไมกะและโนคุจิอิโอริ ภายใน MV เราจะได้เห็นทะเลสวยๆ พร้อมกับความสดใสของเหล่า member อีกทั้งเพลงนี้ยังเป็นเพลงไอดอลที่ติดหูง่ายๆ สไตล์เพลงฤดูร้อน เพลงนี้ถูกอัปโหลดในวันที่ 19 มิถุนายน และมียอดวิวอยู่ที่ 4,694,928 วิว อันดับที่ 12
香り熱い体温に溶けて君がいる。
Last Note Chika Chiranai ซิงเกิลที่ 15 ของ Equal Love ซิงเกิลแรกในการเป็นเซนเตอร์ของสาวผมบลอนด์ไซโตเกียระ โดยเป็นเพลงรักปนเศร้าในธีมฤดูหนาว เพลงนี้ถูกอัปโหลดในวันที่ 18 ตุลาคม และมียอดวิวอยู่ที่ 4,724,734 วิว อันดับที่ 11
夏の近道右手かざして
เป็นของซากุระสกะ46 เพลงรองจากซิงเกิลที่ 5 ในเพลงนัตสึโนะจิกามิจิ เพลงของเหล่า member รุ่นที่ 3 ของเนินขาวเพลงแรก โดยที่มีทานิกุจิไอริเป็นเซนเตอร์ ไฮไลท์ของ MV เพลงนี้คงหนีไม่พ้น ฉากเต้น long take กลางคลิปที่ทำได้เท่มากจริงๆ MV ของเพลงนี้ถูกอัปโหลดในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ และมียอดวิวอยู่ที่ 4,767,945 วิว อันดับที่ 10
好きになるってその衝動は
ซิงเกิลที่ 61 ของ AKB48 ในเพลง โดชิเตโมะ คิมิกะ สุกิดะ ที่มีฮอนดะ ฮิโตมิเป็นเซนเตอร์ และเป็นเซนเตอร์ครั้งที่ 2 ของเธอ เพลงนี้ยังเป็นเพลงแรกที่ AKB48 ได้อยู่ในการดูแลของ Universal Music Japan ซึ่ง MV ของเพลงนี้ก็ดูยกระดับขึ้นมาเช่นกัน โดชิเตโมะ คิมิกะ สุกิดะ ถูกอัปโหลดในวันที่ 28 มีนาคม และมียอดวิวอยู่ที่ 4,766,640 วิว อันดับที่ 9
甘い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 の好き好き。
好き好き好き私が選んだ君は
ในปีที่แล้วพวกเธอมีเพลง วาตาชิโนะอิจิบังคาวาอิโทโคโร และในปีนี้พวกเธอยังอยู่ในลิสต์ท็อป 10 ของเพลงที่มียอดวิวสูง กับเพลงที่มาพร้อมกับเทศกาลวาเลนไทน์ในเพลง Happy Choco ของวง Fruit Zipper MV ของเพลงยังคงความน่ารักคือเก่า เพลงนี้ถูกอัปโหลดในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ และมียอดวิวอยู่ที่ 4,795,465 วิว อันดับที่ 8
少し距離置かないかこれ以上好きな
เป็นเพลงรองจากซิงเกิลที่ 32 ของโนกิสกะ 46 ในเพลงโกโคโรนิโมะไนโคโตะ ซึ่งก็เป็นเพลงของสาวๆรุ่นที่ 5 ของเนินม่วง และอิเคดะเทเรสะได้ยืนในตำแหน่งเซนเตอร์ เพลงที่กล่าวถึงการไม่ได้พูดสิ่งในใจออกไป แม้เพลงจะดูหม่นๆ แต่ความงดงามของสาวๆรุ่นที่ 5 ก็หักล้างออกไปได้ เพลงนี้ถูกอัปโหลดในวันที่ 17 มีนาคม และมียอดวิวอยู่ที่ 5,238,068 วิว อันดับที่ 7
透明な女それで進めてずる賢
เป็นเพลงของ Not Equal Me ซิงเกิลที่ 6 ที่มีชื่อว่า เทนชิวะโดโกเอะ โดยที่มีโทมิตะ นารากะเป็นเซนเตอร์ เพลงเต้นมันๆกับความหมายที่จะเป็นตัวของตัวเองและจะไม่ยอมเปลี่ยนไปตามคนอื่น เพลงนี้ถูกอัปโหลดในวันที่ 31 มีนาคม และมียอดวิวอยู่ที่ 5,348,405 วิว อันดับที่ 6
青い空が綺麗だった日あの日も
ยังคงอยู่ในกลุ่มของซัชชิพีกับซิงเกิลที่ 13 ของ Equal Love ในเพลง โคโนโซรกะ Trigger ที่เป็นการเป็นเซนเตอร์อีกครั้งของซาซากิไมกะ เพลงเศร้ากับความรักข้างเดียวที่เกิดขึ้นใต้ท้องฟ้าสีคราม ทั้งนี้ MV เพลงนี้ยังเป็นแนวยูริอีกด้วย เพลงนี้ถูกอัปโหลดในวันที่ 27 มกราคม และมียอดวิวอยู่ที่ 5,702,850 วิว อันดับที่ 5
君を思う桜風に吹かれて心の中
ซิงเกิลที่ 5 ของซากุระสกะ 46 ในการเป็นเซนเตอร์ครั้งแรกของโมริยะเรนะ ในเพลงซากุระสุกิ เพลงแรกหลังจากการจบการศึกษาของสุกายยูกะ เพลงนี้เป็นเหมือนสัญลักษณ์ในการเริ่มต้นใหม่ของซากุระสกะ 46 ภายใน MV เราจะได้เห็นการจัดแสงที่สวยงามและความงามของโมริยะเรนะ โดย MV เพลงนี้ถูกอัปโหลดในวันที่ 25 มกราคม และมียอดวิวอยู่ที่ 6,011,895 วิว อันดับที่ 4
誰だって本当を持っていて誰だって誰かと
เป็นเพลงที่มียอดวิวสูงสุดในกลุ่มของ Sachihara Produce โดยที่เป็นเพลงที่มีชื่อว่า Anti Confuture และเป็นเพลงของวง Not Equal Me โดยโทมิตะ นานากะเป็น center อีกครั้ง เพลงเท่ๆอีกครั้งของวงนี้ จุดเด่นของเพลงอยู่ที่เสียงหวานๆของ member กับการร้องเสียงสูงของ center ที่เหมือนธีมของเพลงนี้ที่มีทั้งหวานและขม MV ของเพลงนี้ถูกอัปโหลดในวันที่ 28 พฤศจิกายน และมียอดวิวอยู่ที่ 6,317,481 วิว และแล้วก็มาถึง top three 3 MV ที่มียอดวิวมากที่สุดในปี 2023 อันดับที่ 3
もう一度見ないか。
เป็นซิงเกิลที่ 32 ของโนกิซากะ 46 ในเพลง ฮิโตวะยูเมโอะนิโดมิรุ ที่มี center เป็นสองสาวรุ่นที่ 3 คุโบะชิโอริ และยามาชิตะมิซุกิ ถ้าไม่นับเพลง Actually เพลงนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มีเหล่า member รุ่นที่ 3 อยู่ในเซมบัสึอย่างเต็มพิกัด เพลงที่กล่าวถึงความฝัน เพื่อให้เหล่าคนที่เคยเจ็บปวดและล้มเหลวกับความฝันนั้นลุกขึ้นสู้อีกครั้ง เพลงนี้ถูกอัปโหลดในวันที่ 22 มีนาคม และมียอดวิวอยู่ที่ 7,454,563 วิว อันดับที่ 2
シングライで気楽なお一人様天国。
เป็นเพลงของโนกิสกะ 46 อีกเพลง ในซิงเกิลที่ 33 โอฮิโตริซามะเทนโงคุ ที่เป็นการเป็น center ครั้งแรกของอิโนอุเอะนางิ เพลงที่กล่าวถึงวิถีชีวิตโอฮิโตริซามะของคนญี่ปุ่นที่เป็นการอยู่คนเดียว และสามารถสนุกและมีความสุขกับการทำอะไรคนเดียวได้ โดย sound ดนตรีที่สนุกและความหมายที่เข้ากับคนญี่ปุ่นทำให้เพลงนี้มียอดวิว 7,747,606 วิว โดยที่อัปโหลดในวันที่ 10 สิงหาคม และก็มาถึงอันดับที่ 1 ของเพลงไอดอลที่มียอดวิวมากที่สุดในปี 2023 กันแล้วนะครับ ซึ่งเพลงนั้นก็คือ Start Over เพลงหลักจากซิงเกิลที่ 6 ของ Sakurazaka 46 เป็นการเป็น center ครั้งแรกของฟูจิโยชิคาริน เพลงที่กล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรต้องเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวนี้ เพราะเราย้อนเวลาไปเริ่มต้นใหม่ไม่ได้แล้ว MV ของเพลงนี้จะได้เห็นสังคมการทำงานของคนญี่ปุ่น กับการทำงานที่เอาเป็นเอาตาย และการแสดงของ member โดยเฉพาะคารินจังที่แสดงสีหน้าได้อย่างยอดเยี่ยม เพลงนี้ถูกอัปโหลดในวันที่ 30 พฤษภาคม และมียอดวิวอยู่ที่ 8,367,309 วิว ถือเป็นปีที่ดีกว่าปีที่แล้วของ Sakurazaka 46 เพราะเพลงของพวกเธอได้รับการตอบรับที่ดีมากขึ้นกว่าเก่า รวมถึงเพลงของ member รุ่นที่ 3 ก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วย และนี่ก็คือ 25 อันดับเพลงไอดอลที่มากที่สุดในปี 2023 ซึ่งจะสังเกตได้ว่าวงของซาชิฮาระรีโนะนั้นมีความพัฒนามากขึ้นกว่าเก่า โดยเฉพาะวงน้องสกามิจินั้นก็ยังรักษามาตรฐานได้ แม้จะมีการจบการศึกษาจาก member หลายคน มีเพียงฮินาตะซากะ46ที่ drop ลงไปนิดหนึ่ง ส่วนทางด้าน 48 นั้น STU48 ดูเหมือนจะทำเพลงได้ดีอย่างต่อเนื่อง ส่วน AKB เพลงดูท่าว่าจะดูดีกว่าปีที่แล้ว แล้วทุกคนล่ะ ในปี 2023 นี้ ชอบเพลงไอดอลเพลงไหนกันบ้างล่ะครับ